สวัสดีพี่น้อง FC สายบุญสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดอินทารามอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับพี่น้อง วันนี้มาตามคำเรียกร้อง พี่น้อง FC inbox ข้อความทักแชทมาคอมเมนต์มาอยู่หลายท่านครับพี่น้อง ให้ช่องมหา Chanel มาติดตามขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดอินทารามแห่งนี้ วันนี้จัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง ช่องมหา Chanel ตามใจพี่น้อง FC เต็มที่อยู่แล้วครับ ทั้งสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือกลุ่มหวยครับพี่น้อง กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มงานบุญงานบวชดนตรีสดรถแห่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังว่างเว้นกับการถ่ายทำงานบุญงานบวชครับพี่น้อง เลยมาเอาใจพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันต่อครับพี่น้อง หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมก็ได้ไปทำพิธีขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนทองหรือแม่ศรีเรือน ที่วัดเทวสุนทรในพื้นที่เขตจตุจักรมาแล้วหนึ่งคลิป วันนี้เลยมาขอเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดอินทารามปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มาตามคำขอมาตามคำเรียกร้องที่พี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามา inbox ทักแชททักข้อความกันมาครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะหลักร้อยว่าท่านน่าจะได้ครับพี่น้อง ว่าอยากให้ช่องมหา Chanel มาตามติดเลขเด็ด แม่ตะเคียนทอง วัดอินทารามแห่งนี้อีกครับพี่น้อง วันนี้ผมก็เลยมาตามคำเรียกร้องครับ จัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันครับพี่น้อง ตามผมมาครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 ครับพี่น้อง หลังจากเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปถ่ายทำบรรยากาศงานบุญงานบวชและแห่มาแล้วครับพี่น้อง ก็เตลิดมานี่แหละครับ ไปถ่ายคลิปงานบุญงานบวชที่วัดหนองผักชี ในพื้นที่บางเขนแถวตลาดยิ่งเจริญครับพี่น้อง เสร็จจากการถ่ายทำคลิปงานบุญงานบวชแล้ว ก็เตลิดมุ่งหน้ามาที่อำเภอปากเกร็ดต่อแล้วครับพี่น้อง มาที่วัดอินทารามแห่งนี้ครับ มาจัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง ที่พี่น้อง FC หลายท่านครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะหลักร้อยกว่าท่านน่าจะได้ครับ บอกให้ผมมาขอเลขเด็ด แม่ตะเคียนทอง ที่วัดอินทาราม แห่งนี้อีกครับพี่น้อง ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะหยุดขอแม่ตะเคียนทอง ที่วัดอินทารามแห่งนี้สักระยะหนึ่ง จะเดินสายไปหาขอโชคลาภวัดอื่นบ้างครับพี่น้อง ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่บ้างครับ บังเอิญทนความเรียกร้องของพี่น้อง FC ไม่ไหวครับ ทักข้อความคอมเมนต์มา ให้ผมมาขอโชคลาภแม่ตะเคียนทองที่วัดอินทารามแห่งนี้อีกครับ ก็เลยจัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง ตามใจพี่น้อง FC อยู่แล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง มากันสองคนตายายครับ มากับแม่บ้านครับพี่น้อง เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาครับ บังเอิญแม่บ้านไม่อยากจะออกกล้องครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายทำอยู่คนเดียวครับ เมื่อกี้ผมก็ให้แม่บ้านไหว้แม่ตะเคียนทองไปก่อนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไหว้ทีหลังครับ จะขอโชคขอลาภมาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับพี่น้อง วันนี้ไม่ลืมครับ วันนี้เตรียมธูปเสี่ยงทาย มาเต็มพานแล้วครับพี่น้อง และก็มีน้ำแดงสองขวด น้ำเปล่าสองขวดติดไม้ติดมือ มาฝากแม่ตะเคียนทอง และก็น้องกุมารทองด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวท่านก็คงจะแบ่งกันเองแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าน้องกุมารทองก็เป็นบริวารของท่านครับ เมื่องวดที่แล้วที่ผ่านมา ผมลืมเอาเลขธูปเสี่ยงทายมาครับพี่น้อง ฉุกละหุกกับการถ่ายทำคลิปงานบุญอยู่หลายงานครับพี่น้องเลยลืมครับ เมื่องวดที่แล้วครับ วันนี้ไม่ลืมครับ งวดนี้จัดเต็มที่เลยครับพี่น้อง งวดที่แล้วก็ลืมเอาธูปเลขเสี่ยงทายมาก็เลยต้องไปขอยืมไม้เซียมซีกับหลวงปู่หลวงพ่อตรงศาลาด้านหน้านู้นเลยครับพี่น้อง บังเอิญเขย่าเซียมซีเสี่ยงทาย เลขมันกำกวมครับพี่น้อง หล่นมาสองไม้คู่กันเลยครับ เลข 6 กับเลข 21 ครับพี่น้อง มันหล่นมาแล้วเรียกกันครับ ผมเลยจับผิดจับถูก คิดว่าเลข 6 คงจะมาตัวแรก เลข 21 มาตัวที่สอง มันหล่นมา621ครับพี่น้อง เลขมันออก61 2ตัวล่างครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง FC รู้จักตัดเล่น2ตัวก็อาจจะโชคดีครับ6162ล่างบนไม่แน่ครับพี่น้อง อาจจะโชคดีก็ได้ครับ ถ้าพี่น้อง FC ยังไม่รู้จักตัดเล่น ไม่รู้จักดัก ก็อาจจะไม่มีโชคครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ถือว่างวดที่แล้วยังไม่ใช่วันของเราครับ งวดหน้าวันที่1 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ครับพี่น้อง แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงครับ ถูกคือถูกผิดคือผิดครับพี่น้อง ไม่มีข้อแก้ตัวครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดครับพี่น้อง เล่าสู่กันฟังครับ ไม่ว่ากันนะครับ เล่าสู่กันฟังครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมเตรียม เลขธูปเสี่ยงทายมาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำพิธีขอ แม่ตะเคียนทองที่วัดอินทารามแห่งนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องหามุมดีๆให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับผมครับพี่น้อง ถ่ายทำการเห็น ขอการเห็น สวดการเห็น ไม่มีจกตาครับพี่น้อง ถูกคือถูกผิดก็ผิดก็ว่ากันไปครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจออะไรครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ งวดหน้าวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เจ้าแม่ตะเคียนทองณวัดอินทารามแห่งนี้ท่านอาจจะเมตตาก็ได้ครับพี่น้อง แถวนี้ขี้หมาขี้แมวเยอะมากครับพี่น้อง ผมเดินถ่ายก็ต้องคอยระวังครับ ถ้าเหยียบขี้หมาขี้แมวขึ้นมางานเข้าผมแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตั้งขากล้องสักครู่นะครับ หาเหลี่ยมหามุมดีๆสักหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ พื้นที่ไม่ค่อยอำนวยครับพี่น้อง มีกองขยะขอนไม้วางเรียงราย มีขี้หมาขี้แมว รอบเลยครับพี่น้อง ผมเดินต้องคอยระวังครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง ขากล้องมุมนี้แหละครับพี่น้อง มุมยาวๆเลยครับ ตั้งมุมไกลเลยครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ เอาตรงนี้แหละครับ สะดวกหน่อยครับพี่น้อง จุดอื่นมีแต่ขี้หมาขี้แมวครับ พี่น้องเห็นชัดไหมครับ อาจจะตั้งมุมไกลไปหน่อยครับพี่น้อง ไม่มีมุมที่จะตั้งกล้องแหละครับ มีแต่ขี้หมาขี้แมวครับพี่น้อง คิดว่าเห็นชัดนะครับ ครับพี่น้องไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ ผมต้องเดินอ้อมนะครับ ขี้หมาขี้แมวเยอะมาก มีทุกจุดเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมา
ที่
ณ วัด อินทรามแห่งนี้ จากลูกและแต่นี้ได้มาทำกันลูกหลาน ได้มา มาขอโชคขอลาภที่แล้ว ขอให้ ทำเลข ไปไม่ทันพี่น้องFC รู้ผู้ใดทำเอาลูกได้ออกมารับชม ต้องวุฒิของคุณไม่ไปได้ วันนี้ก็ลองขอความเมตตา เจ้าแม่ตะเคียนทองที่ศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่พระกุมารทอง ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ลูกจะมาขอโชคขอลาภขอเลข สามตัวตรงๆ มีตาทั้งสองตัวก็แล้วกัน ตาทั้งสามตัว ได้ ถวาย นะ ของลูกหลาน ท่านจะกำลังจะ เอา ไม่เคย เลย เอาความได้ อยู่กับที่ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ทำพิธีขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปชมเลขเด็ดด้วยกันครับพี่น้อง เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ขี่หมาเยอะมากครับพี่น้อง เดินต้องคอยระวังครับพี่น้อง ผมอาจจะตั้งมุมกล้องไกลไปหน่อยนะครับพี่น้อง สถานที่ไม่สะดวกไม่อำนวยเลยครับ ก็เลยตั้งมุมไกลแล้วครับพี่น้อง ลมแรงมากครับ พอทำพิธีขอเจ้าแม่ตะเคียนทอง ลมแรงมากครับพี่น้อง พอทำเสร็จลมหายไปเลยครับ มีความรู้สึกว่า ขลังมากครับพี่น้อง ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมาเชื่อหรือมาชอบกับเราได้ครับพี่น้อง ถ้าไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นครับพี่น้อง ตอนทำพิธีลมพัดแรงวูบวาบมาเลยครับพี่น้อง พอทำพิธีเสร็จ ลมก็ค่อยๆเบาบางลงไปครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องแปลกครับ มีความรู้สึกว่าย่าตะเคียนทองรับรู้อยู่ครับ ครับพี่น้องไปชมเลขเด็ดด้วยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตั้งขากล้องดีๆสักหน่อยนะครับ ให้พี่น้องชมเลขเด็ดชัดๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องเห็นเลขชัดไหมครับ ตอนนี้ผมตั้งขากล้อง ให้พี่น้องรับชมครับ ใช้มือจับถ่ายมันไม่ค่อยนิ่งครับพี่น้อง สถานที่ก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับพี่น้อง ฐานตั้ง กระถางธูปและขากล้องผม ก็ไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ครับพี่น้อง ก็หาวิธีตั้งจนได้ครับ เพื่อให้พี่น้อง FC ชมเลขเด็ดชัดๆครับพี่น้อง เห็นชัดไหมครับพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ ตอนนี้ในสายตาผมดูแล้ว ตัวแรกเป็นเลข4ตัวที่2เลข1ครับพี่น้อง ตัวดำชัดมากเลยครับพี่น้อง ลองมาลุ้นกันดูครับพี่น้องว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองท่านจะเมตตาให้2ตัวหรือ3ตัวครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจอกอะไรครับพี่น้อง ท่านก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ วันนี้ผมจึงได้มาทำพิธีขอเจ้าแม่ตะเคียนทองเอามาฝากท่านครับ มาทำตามคำเรียกร้องครับพี่น้องที่มี FC อยู่หลายสิบท่านครับ เข้ามาคอมเมนต์ inbox ข้อความทักแชท มาหาช่องมหา Channel ให้มาขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดอินทารามแห่งนี้อีกครับ วันนี้ก็เลยมาจัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง FC ที่กำลังเข้ามารับชมทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจไปเสี่ยงโชค พิจารณาให้ถูกใจท่านซะก่อนนะครับ เมื่อเห็นว่าถูกใจท่านแล้วก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ พี่น้อง FC ท่านใด ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ ช่องมหา Chanel จะได้มีกำลังใจมาหาเลขเด็ดแบบนี้เอามาฝากอยู่เรื่อยๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อช่องมหา Chanel ไปหาทำเลขเด็ด ที่ไหนก็แล้วแต่มันก็จะได้แจ้งเตือนส่งตรง ไปยังหน้าจอมือถือของท่าน ท่านก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใครและนำไปเสี่ยงโชคกันใคร โดยที่ท่านไม่ต้องไปแสวงหาเลขเด็ดที่ไหนครับ คอยรับเลขเด็ดจากการแจ้งเตือนส่งตรง จากช่องมหา Chanel ได้เลยครับ ช่องมหา Chanel ก็มีเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับ เอามาฝากด้วยใจครับพี่น้องเอามาฝากกันฟรีๆครับ ไม่มีสินจ้างใดๆทั้งสิ้นไม่มีเรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้อง เอามาฝากกันฟรีๆครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับไม่ว่ากันครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว2ตัว ตัวดำตัวใหญ่ชัดมากเลยครับพี่น้อง ลุ้นตัวที่3กันต่อครับ แสดงว่าท่านเมตตาให้3ตัวครับพี่น้องเห็นหัวตัวที่3โผล่ขึ้นมาแล้วครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง มีตรงใจท่านใดโดนใจท่านใดที่เก่งเอาไว้บ้างครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เป็นประจำทุกงวดครับพี่น้องช่องมหา Chanel ก็จะไปหาทำเลขขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดตามวัดวาอารามต่างๆที่มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ เอามาฝากพี่น้อง FC ครับ งวดละ2คลิปครับพี่น้อง คลิปแรกก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ปล่อยลงช่อง YouTube ไปแล้วครับเลขเด็ดแม่ตะเคียนทองหรือแม่ศรีเรือนที่วัดเทวสุนทร เขตจตุจักรครับพี่น้อง วันนี้มาในพื้นที่เขตปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองวัดอินทารามครับ2คลิปนี้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชอบคลิปไหน เลือกเอาดูนะครับ หรือชอบทั้ง2คลิปก็จัดไปครับพี่น้อง ไม่แน่ครับ อาจจะเข้าคลิปใดคลิปหนึ่ง ก็ได้ครับพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับทั้ง2คลิปนี้ คลิปแรกก็แม่ตะเคียนทองหรือแม่ศรีเรือนวัดเทวสุนทรเขตจตุจักรคลิปที่2เจ้าแม่ตะเคียนทองวัดอินทารามอำเภอปากเกร็ด ก็ขอให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ พิจารณาให้ถูกใจท่านซะก่อนนะครับ เมื่อเห็นว่าถูกใจท่านแล้วก็เรานำไปเสี่ยงโชคดูครับพี่น้องไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ครับ หลังจากผิดหวังมาหลายงวดครับพี่น้องงวดหน้าวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ อาจจะโชคดีด้วยกันก็ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ3ตัวตรงๆเลยครับ ในสายตาผมดูแล้ว ตัวแรกเป็นเลข4ตัวที่2เป็นเลข1ตัวที่3เป็นเลข3ครับพี่น้อง413ตามนี้เลยครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เลขขึ้นมาหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขอจบคลิป ลาพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วหลังหวยออกพบเจอกันใหม่นะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ